สมศักดิ์ที่เป็นยอดชายจอมพล เมื่อใคร แสนจน ที่จนเพราะว่า กังวล จอมพล รักเจ้าเอ๋ย ยามเย็น ขอขอเพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายนะคะ อ้าว อ๋อเราปิดไฟตรงนี้มันก็มืดเนาะขอโทษที ตรงนี้มันไม่สว่าง ต้องดูนี้อืม ทำไมมันถึงมืดไม่เข้าใจทำไมมืด ทำไมมืด เอ้ยอยู่ดีๆทำไมมืด อ๋อ อ๋อ I see I see <laughs> อยู่ดีๆมืดอ๋อไหนโดนไป ขออีกหนึ่งขออีกหนึ่งเพลง ขอบคุณนะคะที่อยู่กันด้วยกัน อืมขอบคุณค่ะ ยามเย็น ตะวัน เรือนร่าง กลิ่นหอมพระกาเข้ามากับลมชื่นชูใจ ข้านี้ แสนสุข เพื่อไทยมองทางไหน รวมใจเมื่อใกล้สิ้นแสง ระวี จากไกล เสียดายเหลือที่ จากไกลหนอแต่ราตรี พรุ่งนี้สุรีก็มา บัวบานเกลื่อนผ่านงามตา อามรวนมาเขากินเกสรแล้วลาใคร แต่บัวของนางวิไล ชื่นชมสมดังใจก็คงไม่ไป ไกลบัว ปากเอ้ยเฉลยพดชั่ว ปากใครหนอไม่เทียมตัว เมามัวเพราะบัวเจ้าเอ๋ย ดวงรามช่างงามนักหนา ผ่องพักโสภาเจ้างามยิ่งกว่าดวงจันทร์ ยิ่งทิพย์ ยิ่งทิพย์ ยิ่งพันพะวงหลงผูกพันแก่นจันทร์ที่ฝากหทัย เทพเอ๋ยขอจง ดลให้ คนที่คิดผิดนั่นไซ กลับใจกลับไปเถิดเอ๋ย ชมชายเหตุใด จนนาง รูปทรงสำอางทุกอย่างอยู่ที่เลือกหา ไฟ รัก เพชรลานไร้ค่าช่างไม่สม ศักดาที่เป็นยอดชายจอมคน เหตุใด ถึงได้แสนจน ที่จนเพราะว่ากมล จอมคนไม่รักเจ้าเลย บัวบานเขื่อนผ่านงามตา อาวรณ์ล้นมาเขากินเกสรแล้วราไกล แต่บัวของนางวิไล ชื่นชมสมดังใจก็คงไม่ไป ไกลบัว ปากเอ๋ยเฉลยพอชั่ว ปาก